เพราะว่าเพิ่นได้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
We're back at it again.
เกี่ยวอีก วันนี้เราจะมากินติ่มซำกันค่ะ
And I'm kinda lazy.
ไอ้นางดีๆ โอ้มามากินจนแบบขอที่หน่อยค่ะ เขาก็จะมีเนี่ยนะคะ ร้านติ่มซำก็จะมีนี่ให้
Um,
แล้วก็จะเสิร์ฟที
and and guys, I'm feeling a little bit better now.
วันนี้เรามาเรามาร้านเขาใกล้จะปิดแล้วเขาก็ไม่เสิร์ฟแล้วคือหมายหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่เสิร์ฟหมายถึงว่าร้านเขาไม่ไม่เข็นรอบแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่ busy แล้วคนก็อิ่มหมดแล้ว เราก็จะสั่งเป็นออเดอร์ออเดอร์ไปค่ะ ช่วงที่เขา busy ตอนเช้าอ่ะ
And
โอ้โอ้โอ้ล้นล้นล้น
that's too much.
ไม่เป็นไรแต่ดีเอาไหม
ที่วะ
ครับ
How much is that? Don't give Daddy too much.
โอเค เป็นไม่ไม่เอาแบนดอนเอาสไปร์เนาะไม่เอาสองเลย
Oh, I, I thought I was gonna use that one to pour some in mine.
อือฮึ ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วนะ คะแล้วก็
Pour that
เดี๋ยวรออาหาร
to pour some in this.
อันนี้เอาไว้เช็ดปากเขาให้สองอันเลย เอาเก็บไว้ก่อนเอาโอเค เอาไว้เช็ดปาก จานแรกมาแล้วนะคะ เป็นจานแรกเป็น stir fry
มันโดน
เนี่ยเป็นของแบนดอนเนี่ยมันไม่เห็นเนาะอาจจะมองไม่เห็น เนี่ยแซ่บๆเลยอืมแซ่บหรือยัง เนี่ยเขาก็เฮ็ดคักอยู่ดอกงามแต่เข้ม คนจีนก็กินอาหารเค็มเนาะ
อืม
พอสังเกตเขาร้านอาหารจีนเนี่ยทุกร้านเลยเข้ม คนจีนกินอาหารเค็มจริงเขาเน้นเกลือ ถั่วโรยเกลือ ผัด อืม ขอแหน่เป็นตาแซ่บแท้วางลง อืมพริกเผาเอาไว้กินกับติ่มซำ อยากกิน
Go to the bathroom with me. Can you go to the bathroom with me?
ติ่มซำมาแล้ว
เอาเข้าห้องน้ำวะ
Mm-hmm.
จะหาคนเหี่ยวไม่เหี่ยวอีกวะ
Mm-hmm.
ไปน้ำเพิ่นนะแม่
บัว ไปกิน
I go by myself.
นี่อันนี้อร่อยค่ะอันนี้อร่อย
อืม
โทฟูเขาเอาอะไร wrap ก็ไม่รู้อะเอาเอา tofu wrap แต่ว่าข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้แซ่บ
ให้มันเข้าห้องน้ำเองนะ
ที่จริงสั่งหลายกว่านี้อยู่เด้แต่ว่ามันเพิ่งมาแค่นี้อร่อยอร่อยฮอดตั้งใจสิกัดเข้ามาไงเป็นห่วงมันนอนเข้าห้องน้ำอืมกินมันหลาย
ไปนี่ เนี่ยมันเนี่ย
อันนี้จำปิ้งกุ้งเขาเรียกอะไรนะขนมจีบ
บ่มีมักพริกนะแต่อันนี้
โอ๊ยกินยากหลายสลัดสลัดขึ้นอืมอืมจ้ะร้านนี้กุ้งก็กุ้งจริงๆอ่ะเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้จกตาแล้วกุ้งก็เป็นแป้งเพราะว่าราคาเขาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันอันนี้เซ็ตเซ็ตพวกเนี้ยมีสี่ชิ้นเนี่ยสองร้อยกว่าบาทนะคะเซตหนึ่งเนี่ยสองร้อยกว่าบาท
โอเคเลยวะ
เกือบสามร้อย อ่ะ
The air dryer scared me.
เออ
แล้วแต่อย่างตัวผัดเนี่ยเป็นเนื้อ
The air dryer scared me.
ก็เกือบห้าร้อย
I go in by myself.
อันนี้อันนี้จิ้มพริกเผาจิ้มพริกเผาแล้วจะอร่อยแต่ที่เราอยากกินอ่ะเขาไม่ได้ทำแล้วคืออยากกินหลายอย่างบางอย่างเขาก็ไม่ทำแล้วเนาะมันไม่อยากกิน eggplant กับหอยอ่ะแคลมมันเขายังทำอยู่ไหมหอยไม่มีเปลือก
หึ
หอยไม่มีเปลือกมือนั้น แต่แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ อันนี้มันยังไม่มาเลยทำไมเรารู้สึกอิ่มแล้วอ่ะ
อย่างมามา
ยังมีอีกเนี่ย
ตั้งอย่างนี้
สองสามอย่างบ่
อืม
แม่นบ่
มันจะว่ามันยินแล้วแหละ
อืม ดัมปิ้งเราสั่งมาสามอย่าง มีหมูด้วย ว่าเขาลืมจด <laughs> มันบอก
จับ
อืมมีแห้ง อากาศดีอากาศจะหนาวแล้ว ทั้งร้านมีแค่เรานะเราไม่ได้เหมาร้านนะคะ คนอื่นก็อิ่มหมดแล้ว คนอื่นเขาอิ่มหมดแล้วเขากลับบ้านหมดแล้ว เรามาสายส่งของเสร็จก็บ่ายสามโมงแล้ว
อืม
อืมเราเพิ่งมา มาเช้าๆเนาะกิน ข้าวต้มกับปลาตองโกเนาะ
อืม breakfast นะ
ข้าวต้มกับปลาตองโกนะ
อืม
เขาเอิ่นยังเกาะขั้นจีบ่ขั้นจีอืม
คันจี
ที่นี่เขาเรียกขั้นจี้ ข้าวต้มอ่ะขั้นจี้ โอ้อันนี้เขาใส่กุ้งด้วย มีกุ้งมีหมู มีเห็ดหูหนู อืม ตัดผมวะ
บอก
หลังการเห็นตัดพอดีเป็นไหน แต่มันตัดเร็วเลย
จะเบิ่งผมเฮามีหยังตัดมีแต่หัวโล้นทรงเดียวนั่นแหละหาไปตัดบ้านได้ดีกว่า
พี่จะหัวหลาน คนจะรวยอย่างนี้แหละ เฮ้ยผมเห็นกันผมข่อยกำลังดี เขาทำสวยนะคะเพื่อนๆเนี่ยติ่มซำเขาเขาทำสวยนะ ชิ้นละห้าสิบบาท ไม่ใช่ ชิ้นละหกสิบห้าบาท อืม เสื่อม แซ่บอยู่ อืม อิ่มแล้วแหม คือจั่งนึ่งบ่สุกปานใดวะ หันมาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็นบ่เขาบอกแล้วกูสั่ง
อืมสมาร์ทมีอีก หนึ่งว่ะ
Thank you. No more, right? Yeah, okay, thank you. นั่งกินดีๆแล้วกินให้มันหมดเร็วๆ อันนี้ไม่รู้ฟรีหรือเปล่านะ ถั่ว อยากให้ ตอนท้ายข้างย่านบ่ยอมกินให้มันเบิด <laughs> เบิ่งหน้าถูกบังคับให้กิน <laughs> อืม กินให้มันคือแซ่บๆแหน่ <laughs> เจ้าก็ห่อมากินเลยเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะมื้อแลงสิก๋วยเตี๋ยว <laughs> เพิ่นบ่อยากติ่มซำแล้ว <laughs> เออ